เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการกลั้วคอเนี่ยนะครับ สามารถขจัดไวรัสโควิด -19 ได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจริงหรือไม่จริงสำหรับสาระความรู้ตรงนี้จัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ การกลั้วคอขจัดไวรัสโคโรนา 2019 ไม่เป็นความจริงนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีงานวิจัยที่แสดงว่าการกลั้วคอเนี่ยสามารถขจัดไวรัสโคโรนา 2019 ที่เป็นสาเหตุของโรคโควิด -19 ได้นะครับ การติดเชื้อไวรัสที่ทางเดินหายใจ เริ่มต้นจากการรับไวรัสเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งยังไม่แสดงอาการ เรียกว่าระยะฟักตัว หลายชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยการติดเชื้อจะเกิดขึ้นเมื่อไวรัสแทรกตัวเข้าไปภายในเซลล์ และควบคุมเซลล์ให้ผลิตไวรัสเพิ่มขึ้น ในที่สุดเซลล์จะตายและปล่อยไวรัสให้กระจายออกมา บุกรุกเข้ายึดครองเซลล์อื่นๆต่อไป การกลั้วคอไม่สามารถขจัดไวรัสที่แทรกตัวเข้าไปภายในเซลล์ของเยื่อบุผนังลำคอได้ แต่มีหลักฐานจากงานวิจัยเบื้องต้นว่าการกลั้วคอเป็นประจำอาจมีส่วนช่วยในการป้องกันการเป็นโรคติดเชื้อไวรัสของทางเดินหายใจส่วนบนในช่วงระยะฟักตัวของโรคได้นะครับ ซึ่งมีคณะนักวิจัยนะครับ เขาได้ทำการวิจัยด้วยวิธีการทดลองแบบสุ่ม และมีการควบคุม มีการตีพิมพ์ไว้ในวารสารด้วยนะครับ ในปีคศ 2005 ซึ่งรายงานผลการวิจัยเนี่ยก็มีดังนี้นะครับ 1. การกลั้วคอด้วยน้ำประปา ซึ่งมีคลอรีนเป็นส่วนประกอบเนี่ยช่วยลดอัตราการเกิดโรคติดเชื้อของทางเดินหายใจส่วนบนในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ลงได้ร้อยละ 36 2. การกลั้วคอด้วยน้ำประปาเนี่ยได้ผลดีกว่าการกลั้วคอด้วยน้ำยาบ้วนปากที่มีโพวิโดนไอโอดีนเป็นส่วนประกอบนะครับ วิธีการกลั้วคอในงานวิจัยดังกล่าวเนี่ยก็คือการใช้น้ำประปาประมาณ 20 ซีซีกลั้วคอนานอย่างน้อย 15 วินาทีอย่างน้อย 3 ครั้งต่อวันนะครับ การกลั้วคอเป็นประจำด้วยน้ำประปาเป็นวิธีที่ปฏิบัติได้ไม่ยากและไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในการควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสของทางเดินหายใจส่วนบนได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยการกลั้วคอขจัดไวรัสโควิด -19 เนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับแต่การกลั้วคอเนี่ยก็สามารถช่วยลดการติดเชื้อของทางเดินหายใจส่วนบนได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ